พูดถึงการ์ตูนกีฬาไม่ว่าจะมังงะหรืออนิเมะ สิ่งที่คนอ่านคนดูอย่างเราๆมักนึกถึงคือความเวอร์วังอลังการ เทคนิคท่าไม้ตายสุด create บางครั้งก็ชวนให้สงสัยว่ามันทำได้จริงหรอ แต่ภายใต้ดวงอาทิตย์ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้
MANGA MATCHI。
พูดถึงกีฬาสุดเวอร์ กัปตันซึบาสะคงเป็นชื่อแรกๆที่หลายคนนึกถึง เพราะผลงานของอาจารย์โยอิจิ ทาคาฮาชิ มีหลายอย่างที่ดูผิดสามัญสำนึกทั่วไป ตั้งแต่กายวิภาคที่ขายาวกว่ามนุษย์ปกติ สนามอันแสนกว้างและยาว บางครั้งแค่เลี้ยงบอลก็กินเวลาเป็นตอนๆ และแน่นอนท่าไม้ตายที่แสนจะจินตนาการบรรเจิด อาจารย์ทาคาฮาชิยอมรับว่ามวยปล้ำคือกีฬาที่เป็นสารตั้งต้นของท่าไม้ตายนักเตะต่างๆ และด้วยความที่ตัวเองไม่เคยเล่นฟุตบอล ไอเดียประหลาดๆจึงเกิดขึ้นเต็มไปหมด อย่างไรก็ตามหลายท่าไม้ตายในเรื่องนี้ก็นำไปใช้ได้จริง ไม่ว่าจะท่าที่พบเห็นได้ทั่วไป อย่างการเลี้ยงลูกบอลด้วยเส้นตรงของโคจิโร่เฮียวงะ หรือ overhead kick กับ drive shoot ที่ซึบาสะโอโซระพระเอกของเรื่อง และอีกหลายคนทำมาแล้ว ขณะที่บางท่าซึ่ง advance ขึ้นมา ก็มีคนที่ทำได้ในการแข่งขันจริงเช่นกัน และหนึ่งในท่าไม้ตายจากเรื่องนี้ที่เคยมีคนทำได้จนโด่งดังไปทั่วโลกนั้น เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราเอง เหตุการณ์เกิดขึ้นในโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล 2019 เมื่อกฤษดาเหมวิพัฒน์กับเลอันโดรอัสซัมเซาทำท่าจักรยานอากาศยิงประตูพร้อมกัน ทำประตูให้นครราชสีมามาสด้า FC ในเกมพบกับบุรีรัมย์นี่มัน twin shoot หนึ่งในท่าไม้ตายของซึบาสะโอโซระกับทาโร่มิซากิชัดๆ The Prince of Tennis นอกจากจะเป็นมังงะเทนนิสเรื่องแรก ๆ ที่คนนึกถึงแล้ว ยังถือเป็นหนึ่งในมังงะแห่งความทรงจำของความหลุดโลก เพราะหลายครั้งหลายหนที่การแข่งขันเทนนิสในเรื่องข้ามเส้นศึกหวดลูกสักหลาดของนักเรียนชั้นมัธยมกลายเป็นสงคราม แน่นอนรวมถึงท่าไม้ตายของนักเทนนิสหลายคนในเรื่อง ซึ่งสเกลพลังนั้นสูงลิบจนมีคนเปรียบเปรยว่านี่อาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ อย่างไรก็ตามมันก็มีท่าไม้ตายในเรื่องนี้ที่สามารถใช้ได้จริงเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นลูกตีลอดหว่างขาหรือ tweener รวมถึงลูก moon volley ที่มีอีกชื่อว่า topspin lob ซึ่งโรเจอร์เฟเดอเรอร์งัดออกมาใช้ในการแข่งจริงหลายต่อหลายครั้ง จนกวาดแชมป์มามากมาย กลายเป็นตำนานนักเทนนิส นอกจากนี้ยังมีท่ากระโดดตีอย่าง jackknife ซึ่งเคอินิชิโคริยอดนักเทนนิสของญี่ปุ่นยังยอมรับด้วยตัวเองว่า The Prince of Tennis นี่แหละ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาใช้ท่านี้เป็นท่าไม้ตายในสนามจริง ไฮคิวคู่ตบฟ้าประทานคือมังงะกีฬาที่ทำให้คอการ์ตูนทั่วโลกเข้าถึงกีฬาวอลเลย์บอลมากขึ้น เพราะนอกจากความสนุกตื่นเต้นในทุกตอนแล้ว เทคนิคต่างๆที่ปรากฏในมังงะเรื่องนี้ ล้วนเป็นเทคนิคที่ถูกใช้ในการแข่งขันจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการไหลหลังเซตบอลให้ตัวที่อยู่ห่างออกไปตบทำคะแนน ซึ่งนี่แหละคือหนึ่งในสไตล์การทำแต้มที่ปลื้มจิตถินขาว จับจังหวะกับตัวเซตอย่างนุสราต้อมคำแบบไม่ต้องมองตาก็รู้ใจ หรือจะเป็นการหลอกตบเปลี่ยนเป็นการหยอดทำคะแนน และหลอกเซตแล้วพลิกเป็นการหยอดเอาแต้ม เพื่อทำให้คู่แข่งสับสน รวมไปถึงเรื่องที่หลายๆคนอาจคิดไม่ถึงว่าในยามคับขัน ผู้เล่นสามารถใช้ขาในการรับลูกได้เช่นเดียวกับมือ แม้กฎยังคงระบุชัดเจนว่าในการทำแต้ม ลูกต้องออกมาจากมือเท่านั้นก็ตาม ด้วยความสมจริงที่กล่าวไปนี่แหละ สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB จึงได้จับมือเป็นพันธมิตรกับมังงะไฮคิวในการโปรโมทกีฬาตบลูกยาง จนกลายเป็นภาพที่ดูจะขาดไปไม่ได้เสียแล้วในตอนนี้ หากนึกถึงมังงะบาสเกตบอล slam dunk คือเรื่องแรกที่ต้องนึกถึงอย่างไม่ต้องสงสัย เนื้อเรื่องสุดมัน คาแรคเตอร์อันโดดเด่น รวมถึงการตัดจบในตำนาน ทำให้แม้เรื่องนี้จะจบไปหลายสิบปี แต่แฟนๆ ยังคงคิดถึงอยู่เสมอ เช่นเดียวกับนักบาสหลายคนที่ได้ slam dunk นี่แหละเป็นจุดเริ่มต้น สาเหตุเพราะอาจารย์ทาเคฮิโกะ อิโนเอะผู้วาดเรื่องนี้เน้นในเรื่องความสมจริงเป็นอย่างมาก ท่วงท่าการเล่นต่างๆของนักบาสในเรื่องจึงถูกวาดให้มีความสมจริงที่สุด ไม่เพียงเท่านั้นยังมีการสอดแทรกพื้นฐานการเล่น และกติกาผ่านทั้งตัวของฮานามิจิ ซากุระงิ พระเอกของเรื่องที่เริ่มต้นจากการเล่นบาสเกตบอลไม่เป็น รวมถึงดร.ทีที่เป็นกรอบเชิงอัดแทรกอยู่เป็นระยะระยะในเรื่อง เรียกได้ว่าอ่านหรือดูเสร็จก็เอาลูกบาสไปซ้อมนอกบ้านกันได้เลย สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้ไม่น่าแปลกใจที่ slam dunk จะกลายเป็นมังงะขวัญใจคนทั่วโลก จนเป็นมังงะกีฬาที่มียอดขายมากที่สุดในโลกตลอดกาล โอตาคุน่องเหล็กถือเป็นมังงะที่ผสานโลกสองใบ ทั้งความเป็นโอตาคุ ผู้ที่หลงใหลในบางสิ่งจนหัวปักหัวปั๊มและความจริงจังในการแข่งขันจักรยานได้อย่างลงตัว แม้บางครั้งท่วงท่าในการปั่นอาจจะดูแล้วแปลกประหลาด แต่หลายๆท่าก็ถูกอ้างอิงและสามารถใช้ได้ในโลกแห่งความจริงเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นท่า Dancing รวมถึง Grasshopper ของอากิระ มิโดซุจิ นักปั่นสุดแปลก ตลอดจนท่าไม้ตายของอิคิจิ มาชิมิยะ เจ้าของฉายา Fighting Dog of Kure ที่โดยพื้นฐานก็คือการเอนตัวไปข้างหน้า จัดระเบียบร่างกายให้ลดแรงลมต้านมากที่สุด แบบที่นักปั่นมืออาชีพนิยมใช้ ซึ่งในโลกจริงนั้น พวกเขาใส่สุดถึงขนาดนั่งปั่นบนเฟรมรถจักรยานกันเลยทีเดียว รวมไปถึงท่าวิงส์ของซังคาคุมานามิ ที่อาศัยจังหวะลมส่งปั่นแซงทุกคน เพราะในศึกตูเดอฟรองซ์เมื่อปี 2016 เคยมีเหตุการณ์ที่นักปั่นใช้จังหวะที่กระแสลมพัดใส่เปโลตอง หรือกลุ่มใหญ่ในการแข่งขัน ออกโจมตีจนทำเวลาชนะแบบขาดลอยมาแล้ว นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นของเทคนิคกีฬาในมังงะที่สามารถใช้ได้ในโลกแห่งความจริง รู้แบบนี้แล้วลองอ่านดูแล้วออกไปทำในการซ้อมกันเลย ไม่แน่ว่านี่อาจจะเป็นไม้ตายที่ทำให้คุณชนะการแข่งขันในครั้งต่อไปก็เป็นได้